อยากให้เขาหึงคุณให้ทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจีวความรักสายดำ คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดของคุณก่อนนะครับ อยากให้เขาหึงคุณนะครับ คุณจะต้องสร้างคุณค่าของตัวเองขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ไปตามจิกตามง้อเขานะครับ ข้อแรกนะครับที่คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดนะครับ ก็คือนะครับ คุณจะต้องนะครับ เปลี่ยนจากการปล่อยตัวนะครับ เป็นแต่งตัวนะครับ อยากให้เขาหึงนะครับ คุณอาจจะแบบเคยชินกับความสัมพันธ์ไงก็อยู่ก็เออก็แต่งตัวกันไปอะไรเงี้ยก็เสื้อผ้าก็เดิมๆอะไรเงี้ยนะครับ ปกติเออไม่ต้องซื้อก็ได้แบบว่าประหยัดเงินดีนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ต้องแต่งมากก็ได้ก็อยู่ก็รักกันแล้วไงก็อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะครับ คิดผิดมากเลยนะครับ ถ้าอยากเขาหึงนะครับ คุณต้องลุกขึ้นมานะครับ ปรับเปลี่ยนตัวนะครับของคุณตลอดนะครับ จากเคยปล่อยตัวนะครับ ให้ลุกขึ้นมาแต่งตัวให้เฟี้ยวตลอดนะครับ เป็นคนใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อที่สองนะครับ เปลี่ยนจากการที่คุณไปตามติดเขานะครับ ให้เขาอะปล่อยไปบ้างนะครับ ปล่อยเขาไปบ้างนะครับ ให้เขามีช่องว่างบ้างนะครับ เพราะว่ายิ่งตามติดเขาก็ยิ่งหนีนะครับ คนเรานะครับ ถ้าเกิดอยู่ใกล้กันบางทีมองไม่เห็นค่านะครับ คนเราจะเห็นค่าในสิ่งที่มันไม่อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดสิ่งที่มันรู้รู้อยู่แล้วว่าต้องอยู่ตลอดเวลาเนี่ย คนเราก็จะไม่เห็นค่าครับ คนเราอยากจะได้ของที่มันไม่มีนะครับ แต่ของที่มีแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นค่าครับ ข้อที่สามนะครับ ให้คุณนะครับเปลี่ยนจากการที่คุณเชื่อฟังเขาทุกอย่างนะครับ เป็นนะครับใช้ชีวิตแบบมีจุดยืนนะครับ ให้คุณวิ่งเป้าหาเป้าหมายชีวิตของตัวเองนะครับ ไม่ใช่พอเป็นแฟนกันแล้ว คุณก็เอาตัวคุณไปอิงกับเขาหมดเลยนะครับ แบบว่าชีวิตของคุณก็คือขึ้นอยู่กับเขาครับ อย่างนี้นะครับ ไม่มีทางที่เขาถึงคุณครับ เพราะเขาเห็นคุณเป็นของตาย แล้วก็แบบคุณก็ไม่มีค่าด้วยนะครับ พอคนเราไม่ได้ทำอะไรที่เป็นจุดยืนของตัวเองนะครับ คุณจะรู้สึกไม่มีความสุขภายในนะครับ คุณจะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องทำสิ่งนี้ให้คนอื่นด้วยทำสิ่งนั้นให้คนอื่นด้วยนะครับ ทั้งทั้งที่จริงๆอ่ะคุณก็มีอะไรที่คุณอยากทำนะครับ แต่คุณไม่ทำข้อที่สี่ครับ ให้เปลี่ยนจากขาดเขาไม่ได้นะครับ เป็นมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะครับ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ การมีชีวิตคู่ครับหลายๆคนนะครับ คิดว่าจะต้องเอาอีกคนมาเติมความสุขให้ตัวเอง ซึ่งเป็นการคิดที่ผิดมากเลยนะครับ เพราะว่าตราบใดนะครับ ถ้าเกิดคุณยังมีความสุขด้วยตัวเองไม่ได้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ขาดนะครับ คนที่ขาดนะครับ จะไม่มีทางนะครับที่จะไปเติมความสุขให้ใครได้นะครับ ในเมื่อตัวคุณนะยังไม่มีความสุขเลยนะครับ คุณจะเอาความสุขที่ไหนไปเติมให้คนอื่นนะครับ มีแต่คุณนะจะไปดึงไปดูดนะครับ คุณจะกลายเป็นปลิงตัวดูดเลือดนะครับ แต่แต่เนี่ยเป็นตัวดูดความสุขนะครับของเขานะครับ หรือคนของคนรอบข้างเพื่อเอาเติมความสุขให้คุณ เพราะว่าคุณนะไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยมีความสุขนะครับ ดังนั้นนะครับไม่มีใครชอบปลิงครับ เขาอยู่คุณเขาก็อยากมีความสุขนะครับ มีแต่คุณจะเติมความสุขให้เขานะครับ ไม่ใช่คุณไปดูดความสุขเขามานะครับ แบบนี้ไม่มีใครที่จะหึงคุณหรืออยากได้คุณแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับ สามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับ แตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ